สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องข่าวร้อยเอ็ดกับช่องข่าวกมลเคเบิลทีวีและติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด New ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้ม วันนี้พบกับดิฉันวิภาวรรณ นันทศรีโดยมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ ร้อยเอ็ดมอบเงินช่วยเหลือผู้ประสบเหตุวาตภัยอำเภอธวัชบุรี วันนี้เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีนายทรงพลใจกริ่มผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานมอบเงินช่วยเหลือผู้ประสบปัญหาทางสังคมกรณีฉุกเฉินผู้ประสบเหตุวาตภัยในพื้นที่อำเภอธวัชบุรีโดยมีคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ดหัวหน้าส่วนราชการนายอำเภอหอการค้าจังหวัดร้อยเอ็ดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม โดยการมอบเงินช่วยเหลือเป็นการบูรณาการการทำงานร่วมกันของทุกภาคส่วนเพื่อให้ความช่วยเหลือแก่ครัวเรือนเปราะบางซึ่งเป็นกลุ่มที่ต้องดูแลสมาชิกในครัวเรือนที่เป็นผู้สูงอายุคนพิการและเด็กซึ่งเมื่อประสบเหตุวาตภัยจะยิ่งส่งผลกระทบทำให้ครัวเรือนเหล่านี้มีความยากลำบากเพิ่มมากขึ้น รัฐบาลจึงได้ให้ความสำคัญต่อการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้เปราะบางโดยมุ่งลดความเหลื่อมล้ำให้เข้าถึงบริการและสวัสดิการที่มีคุณภาพอย่างเป็นธรรม ทางนี้จังหวัดร้อยเอ็ดได้ช่วยเหลือผู้ประสบเหตุวาตภัยในอำเภอธวัชบุรีจำนวน ห้าสิบสี่ รายตามโครงการร้อยเอ็ดเมืองเกษตรอัจฉริยะท่องเที่ยวสร้างสรรค์วัฒนธรรมสร้างมูลค่าสังคมพัฒนาอย่างยั่งยืน
ครับ ประธาน จากองค์การธรรม รองจากท่าน และได้เกียรติจากส่วนราชการครับหลายภาคส่วนครับ ท่านดำรงศักดิ์ รองประธานของสภาอุตสาหกรรมนางสาว
ในพิธีมอบและเป็นขวัญเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องผู้ประสบภัยในพื้นที่อำเภอธวัชบุรีในวันนี้ ตามที่ได้เกิดเหตุพายุฝนฟ้าคะนองและมีลมกระโชกแรงในเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลาประมาณ หนึ่งทุ่มทำให้บ้านเรือนราษฎรในพื้นที่อำเภอธวัชบุรีได้รับความเสียหายหมู่บ้านซึ่งภัยดังกล่าวได้เสร็จสิ้นลงแล้ว การดำเนินการช่วยเหลือในเบื้องต้นทางท้องถิ่นโดยทาง คืนกลับคืนสู่สภาพเดิมครั้งนี้ได้รับความอนุเคราะห์จากปันน้ำใจของเหล่าเกษตรดังกล่าวที่เป็นครัวเรือนเปราะบาง ประสานและเด็กอาศัยอยู่ในครัวเรือนที่ประสบวาตภัยต้องดูแลสมาชิกในครัวเรือนและทางจังหวัดร้อยภัยในวันนี้ โดยเดือนละ สามพัน บาทขอกราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดประสบภัยในลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ
รองผอรมนจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับท่าน รงฤทธิ์นาอ่อน นายกเทศมนตรีตำบลนิเวศนะครับ ท่าน หัวหน้าส่วนราชการ ระดับจังหวัด ทุกท่านนะครับรวมทั้ง ท่าน ผู้ที่มาแทนนะครับแล้วก็บรรดา ประชาชนกลุ่มเปราะบางนะครับในพื้นที่ของเราได้รับความเดือดร้อนในเรื่องของที่อยู่อาศัยที่มีโอกาสมาเป็นประธานในพิธีมอบเงินภัยเนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนอำเภอ อำเภอธวัชบุรีโดยเฉพาะตำบลนิเวศเนี่ยเป็นจุดหนึ่งซึ่งเกิดเหตุอุทกภัยขึ้น ก็ค่อนข้างที่จะรุนแรงนะครับมีครัวเรือนราษฎรเนี่ยประสบอุทกภัยเยอะณที่นี้มีอยู่จำนวน ห้าสิบสี่ ครัวเรือนแต่จริงๆเยอะกว่านั้นนะครับหมายความว่าเป็นกลุ่มซึ่งอาจจะเป็นผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงหรือว่าผู้มีปัญหาทางเยอะนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ทางหน่วยงานที่มนุษย์เนี่ยจึงได้พิจารณา ในส่วนของครัวที่อำนาจตามระเบียบการช่วยเหลือผู้การช่วยนำเอา กรณีเคสของท่านเนี่ยกรณีทั้ง ห้าสิบสี่ ครัวเรือนเนี่ยเข้าไปสู่ระเบียบเนี้ยแล้วก็ขอให้ได้มีการรับความช่วยเหลือนะครับ ในส่วนที่จริงๆแล้วเนี่ยในในส่วนก่อนหน้านี้ ก็จะมี หน่วยงานที่อยู่ในพื้นที่ได้แก่อำเภอธวัชบุรีแล้วก็ เทศบาล ตำบลนิเวศโดยท่านนายก ณรงค์ฤทธิ์เนี่ยก็ได้เข้ามาให้ความช่วยเหลือ ในทันทีขณะเมื่อเข้ามาเนี่ยก็ไม่ทันเทศบาลได้ให้ความช่วยเหลือก็รวดเร็วมากท่านนายกให้ความช่วยเหลืออย่างรวดเร็วในการที่จะได้นำเอาสิ่งของวัสดุอุปกรณ์ต่างๆเหล่ากาชาดจังหวัดคณะกรรมการและสมาชิกนำเอาถุงยางชีพมาถุงยางชีพผลิตไม่ทันนะตอนนั้นนะต้องขอไปยัง จังหวัดสุรินทร์สุรินทร์นี่เป็นศูนย์ของกาชาดศูนย์ของสภากาชาดเราก็ขอไปแล้วก็ก็ส่งมาให้นะครับ ในระยะเวลาไม่เกิน สี่ห้า วันถุงยังชีพก็มาถึงบรรดาพวกเราซึ่งได้รับความเดือดร้อนเสียหายจากวาตภัยนะครับก็ต้องบอกพวกเราอย่างนี้นะครับว่าเรื่องของไอ้ การให้ความช่วยเหลือเนี่ยอย่างเช่นเรื่องของถุงยางชีพเนี่ยเจตนาสำคัญของการให้ถุงยางชีพเนี่ยเพื่อที่จะให้ ครัวเรือนซึ่งได้รับประสบภัยพิบัติเนี่ยภัยพิบัติมีอะไรบ้างมี น้ำท่วมบ้านนะมีไฟไหม้ บ้านมี วาตภัยหมายถึงลมพัดรุนแรงเนี่ย เช่นสองสามกรณีเนี่ยมันมันทำให้ สภาวะการ ดำรงชีพของเราเนี่ยมันสะดุดไม่สามารถที่จะไปทำมาหากินได้เนี่ยทางราชการจึงเอาถุงยังชีพซึ่งภายในถุงยังชีพเนี่ยมันจะบรรจุไปด้วยของซึ่งจำเป็นต่อการการครองชีพในระยะเวลา สามถึงห้า วันมาให้เราเพราะฉะนั้นจะเป็นของซึ่งไม่เสียเวลาต้องไป ทำกรรมวิธีอะไรต่างๆอีกอันนี้คือเป้าหมายของถุงยังชีพคือให้ราษฎรที่เดือดร้อนเนี่ยเขาสามารถที่จะ ยังชีวิตอยู่ได้ในระยะเวลาที่เป็นช่วงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่เนี่ยนะ ไม่ว่าจะเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลหรือว่าเทศบาลเนี่ยเขามีอำนาจหน้าที่ในเรื่องของการช่วยเหลือราษฎรในเขตพื้นที่ลมพัดพายุมาบ้านพังน้ำท่วมบ้านเนี่ย แล้วก็ให้ความช่วยเหลือ ในสภาวะการเงินที่เทศบาลและอบตสามารถที่จะทำได้แต่ในอำเภอ ในอำเภอเห็นเทศบาลไม่มีเงินและเอาในอำเภอผู้ว่าผู้ว่าราชการจังหวัดนี่ก็จะพิจารณาในเรื่องของการให้ความช่วยเหลือต่อไป นะครับก็จะเป็นลักษณะเนี้ยแต่ในกรณีเนี้ยก็โชคดีที่ว่าทางเทศบาลตำบลนิเวศสามารถที่จะให้ความช่วยเหลือได้โดยไม่มีปัญหาแต่อย่างใดนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้แต่ในกรณีของเราห้าสิบสี่ครัวเรือนเนี่ยเป็นกรณีของกลุ่มเปราะบาง ซึ่งการให้ความช่วยเหลือเป็นในรูปของเอ่อเงินให้ความช่วยเหลือเงินสงเคราะห์ผู้ประสบ เหตุนะครับเงินสงเคราะห์ผู้ประสบเหตุรายละ สามพัน บาทนะครับถ้า สิบสี่ครัวเรือนก็เป็นจำนวนเงินเอ่อ เท่าไหร่วะหนึ่งแสนหกหมื่นสองให้บอกว่ามีภัยพิบัติอะไรเกิดขึ้นก็จะรีบไป ช่วยกันในการที่จะบรรเทาทุกข์ให้กับบรรดาราษฎรนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่พวกเรามีความสมัครสมานสามัคคีกันนะในการให้ความช่วยเหลือผู้ที่ อาจจะเรียกว่าเป็นผู้ที่ด้อยโอกาสหรือว่าไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ เราก็จะเป็นลักษณะเนี้ยก็จะพยายามทำในลักษณะที่เรียกว่า ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะ คนที่อยู่ข้างหลังคนที่เจ็บป่วยคนที่ป่วยคนที่อายุเยอะเนี่ยก็พยายามที่จะดึงให้ไปด้วยกันเดินไปข้างหน้าด้วยกันให้ให้ได้นะครับก็ประคับประคองกันไป ก็ขอบคุณทุกหน่วยงานนะครับทั้งภาครัฐภาคเอกชนผู้นำชุมชนอาสาสมัคร โดยเฉพาะเทศบาลตำบลนิเวศนะครับแล้วก็ที่ร่วมกันดูแลช่วยเหลือครัวเรือนเปราะบางที่ประสบเหตุวาตภัย โปรดดลบันดาลประทานพรให้ท่านและครอบและเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานเกี่ยวข้องในการช่วยเหลือผู้ประสบเหตุวาตภัยในครั้งนี้ประสบแต่ความสุขความเจริญมีกำลังกายกำลังใจและกำลังสติปัญญาในการประกอบภารกิจต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมประเทศชาติสืบไป
ขอเชิญส่งซองค่ะรับซองตากล้องเชิญค่ะ ได้นะคะด้านหน้าก็ได้นะคะ
อ่ามองกล้องด้วยครับทางนี้หน่อยครับ
ค่ะ กรุณากลับมานั่งที่เดิมนะคะแถวที่สองตัวถ่ายภาพค่ะ
ครับ ครับขออนุญาตนะครับหนึ่งสองครับ
หกท่านพร้อมนะคะ แถวต่อไปเจ้าหน้าที่ให้เขาขึ้นมานั่งแถวตรงนี้เลยค่ะเอาเอาตรงนี้เลยค่ะ เอามารอเลยค่ะรอด้านข้างอย่าบังกันนะคะ ที่ห้านะคะเตรียมตัวค่ะ
มองกล้องด้วยครับ ขออนุญาตนะครับ
ช้าๆค่ะ
ครับผม
สำหรับผู้บริหารนะคะ ซองกระเป๋า
หนึ่งสองครับ
ซองอย่าเพิ่งเก็บนะคะ
ครับขออนุญาตมองกล้องด้วยครับ
เดี๋ยวเชิญผอน้อยกับหัวหน้ามาลบด้านข้างตรงนี้ค่ะ มาอยู่กับท่านนายอำเภอค่ะเชิญค่ะ
ขออนุญาตมองกล้องด้วยครับหนึ่งสองครับ
แถวต่อไปสองท่าน อ่ะเข้าไปเลยค่ะ ครบนะคะครบนะคะตั้งแถวรอ ยืนข้างๆกันค่ะส่งมอบซองเดียวกันเลยค่ะไม่เป็นไรค่ะถ่ายรูป ชุดสุดท้ายแล้วนะคะ คนหนึ่งใช่ไหม
รับไปแล้วเมื่อกี้ครับ
อ่าโอเคค่ะงั้นก็สามคนสุดท้าย
อ่า เดี๋ยวขออนุญาตมองกล้องด้วยนะครับ
ค่ะ มองกล้องทางนู้นหน่อยค่ะมองกล้องทางนู้นหน่อยค่ะ
ครับหนึ่งสองครับ
ตรงจุดที่ท่านนั่งได้เลยค่ะ ตากล้องให้สัญญาณด้วยค่ะถ้าพร้อม
พร้อมนะครับหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม อีกภาพครับ
ต่อกันที่ตำรวจร้อยเอ็ดจัดโครงการต้นแบบโรงเรียนปลอดยาเสพติดเพื่อเยาวชนและอนาคตของชาติ เช้าวันนี้เมื่อเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ณ หอประชุมโรงเรียนขัตติยวงศา ตำบลในเมือง อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด พลตำรวจตรีกิติศักดิ์จำรัดประเสริฐ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานในพิธีพร้อมด้วยนายวิเชียรสุดาทิพย์ นายอำเภอเมืองร้อยเอ็ด นายวงศกรประกอบนันท์รองผู้อำนวยการเขตมัธยมศึกษาร้อยเอ็ด นายภูวนาถคำพระใหม่ ผู้อำนวยการโรงเรียนขัตติยวงศา เปิดโครงการโรงเรียนปลอดยาเสพติดเพื่อเยาวชนและอนาคตของชาติ โดยการดำเนินงานของพันตำรวจเอกชลิตศรีหาหนู ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองร้อยเอ็ด พันตำรวจโทกฤษภูวิจิตร รองผู้กำกับการจราจรสถานีตำรวจภูธรเมืองร้อยเอ็ด ร้อยตำรวจเอกสุรพลพลพันธ์ รองสารวัตรสืบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองร้อยเอ็ด หัวหน้าชุดครูตำรวจ ดี เอ อาร์ อี และคณะมีนักเรียนโรงเรียนขัตติยวงศาเข้าร่วมจำนวน สี่ร้อย คน เป็นโครงการนำร่องต้นแบบเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติด เพื่อให้เด็กนักเรียนและเยาวชนมีความรู้เกี่ยวกับยาเสพติด โทษและพิษภัยของยาเสพติด พันตำรวจเอกชลิตศรีหาหนูผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองร้อยเอ็ดกล่าวรายงานว่า โครงการนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้เด็กนักเรียนและเยาวชนมีความรู้เกี่ยวกับยาเสพติด โทษและพิษภัยของยาเสพติด การรู้จักปฏิเสธไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด และสามารถนำความรู้ไปถ่ายทอดยังบิดามารดาบุคคลในครอบครัวและคนในชุมชน ไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด รวมทั้งการค้นหาเด็กนักเรียนและเยาวชนที่มียาเสพติด ซึ่งถือว่าเป็นผู้ป่วยต้องได้รับการบำบัดรักษา และปรับเปลี่ยนพฤติกรรมไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอีกต่อไป โดยเป้าหมายการดำเนินการได้แก่นักเรียนทุกโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาร้อยเอ็ดจำนวน สี่หมื่นสามพันสี่ร้อยเจ็ด คน และครู สองพันสี่ร้อยสี่สิบ คน ซึ่งในพื้นที่ของสถานีตำรวจภูธรเมืองร้อยเอ็ดมีโรงเรียนเข้าร่วมโครงการจำนวน ห้า โรงเรียนได้แก่ โรงเรียนขัตติยวงศา โรงเรียนสตรีศึกษาร้อยเอ็ด โรงเรียนร้อยเอ็ดวิทยาลัย โรงเรียนสตรีศึกษาสอง โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการร้อยเอ็ด ระยะเวลาดำเนินการตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวมระยะเวลา สาม เดือน ทั้งนี้พลตำรวจตรีกิติศักดิ์จำรัดประเสริฐผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ดประธานในพิธีกล่าวเปิดงานว่าปัญหายาเสพติดเป็นภัยคุกคามที่สำคัญของประเทศสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจึงมีนโยบายเร่งด่วนให้มีการแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรให้ครอบคลุมและครบทุกมิติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการป้องกันไม่ให้ยาเสพติดแพร่ระบาดไปสู่เด็กนักเรียนและเยาวชน หากเด็กนักเรียนและเยาวชนมีความรู้และมีภูมิคุ้มกันที่ดีไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดแล้วเมื่อเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ในอนาคตก็จะเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศถือว่าเป็นการแก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุหากมาตรการป้องกันยาเสพติดสามารถดำเนินการอย่างได้ผลแล้วก็ลดปัญหาจำนวนผู้ค้าผู้เสพและผู้กระทำผิดกฎหมายยาเสพติดลงได้และถือเป็นแบบอย่างที่ดีในครอบครัวและสังคมอีกด้วย
ต่อสุขภาพร่างกาย อารมณ์ ครอบครัว และสังคม โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ครอบครัวที่มีคนติดยาเสพติดนั้น จะทำให้คนในครอบครัว ได้รับความเดือดร้อนทุกข์ใจมาก ดังนั้นนับว่าเป็นโอกาสที่ดีของลูกๆให้ตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ด ดำเนินการจัดทำโครงการปลอดยาเสพติดเพื่อเยาวชนและอนาคตของชาติจะได้มีความรู้เกี่ยวกับและพิษภัยของยาเสพติด รู้จักปฏิเสธเกี่ยวข้องทุกท่านที่ผมเอ่ยนามไม่หมดนะครับที่ได้รับตำรวจทุกนายที่จะมาบรรยายให้ความรู้ และ
ครับเรื่องแผนปฏิบัติตามโครงการ ที่เราได้วางแผนกันไว้ครับ
ขออนุญาตห้านาทีนะครับ บทที่อ่านที่ผมพูดมาในสุดยกมือหน่อย ได้ยินยกมือหน่อย นะตำแหน่งเป็นผู้การตำรวจ ดูแลตำรวจ สามพัน คนในจังหวัดร้อยเอ็ด ดูแลตำรวจสามสิบสามสถานี ปีที่แล้วจับกุมยาบ้าได้หลายแสนเม็ด ยาบ้าหลายแสนเม็ดยาไอซ์ ยาเสพติดหลายแสนเม็ด แต่รู้ไหมว่าคนขายยาบ้าเนี่ย เขามองตลาดที่ไหนที่ขายดีที่สุด ที่ไหนลูก ไหนยืนตอบเลย ใช่ เปิดไปจะเห็นจอแค่นี้ อ่าทุกคนหลับตานะ ทุกคนหลับตาหน่อยแป๊บนึง อ่าทั้งหมดหลับตา อ่าแล้วลืมตาใหม่ ในจอเรามีแค่นี้นะ ในจอมีแค่นี้ แต่ลูกๆเรามองไปทางขวานี่ลูกทางขวาใครนั่งอยู่ ผู้ใหญ่ของบ้านเมืองเต็มเลยที่นั่งอยู่เห็นป่ะเห็นไม่เห็น ข้างหน้าเห็นใครนั่งอยู่ เห็นประธานนั่งอยู่ทางซ้ายเห็นใครอยู่ มองอะไรให้เกินจอนี้หน่อย ในจอมันกว้างแต่มันไกลไอ้มันแคบแต่มันไกล จอมันแคบแต่มันไกลที่ต่างประเทศทั่วโลกเลยนะ แต่อย่าลืมมองรอบข้าง มองรอบข้างเห็นคุณลุงผู้กำกับเมืองยืนอยู่เนี่ย ดูแลอำเภอเมืองทั้งอำเภอเลยตำรวจสามร้อยคน คอยจับผู้ร้ายขายยาให้พวกหนู นะครับวันนี้มาเนี่ยตำรวจมาเป็นพี่เป็นเพื่อนเป็นน้องนะครับเดี๋ยวคุณลุงคุณแดงจะมาด้วย เอาความปรารถนาดีจากอาเด่นอากุ้งนะครับอาหนู วันนะครับ ขอบคุณมาก
ครับผมและผู้บังคับการนะครับพร้อมท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับได้อะไรครับ วันนี้ท่านก็เดินทางพร้อมที่จะ รับทราบนะครับรับฟัง ปัญหาทุกปัญหานะครับที่เกิดขึ้นทุกมิติ ครับ ถึงแม้ว่า จะไม่ใช่ปัญหาที่เกี่ยวกับยาเสพติดครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องความรุนแรงนะครับปัญหาเรื่องการแข่งรถในทางปัญหา ครับหลังจากเสร็จสิ้นการถ่ายภาพร่วมกัน อำเภอเมืองร้อยเอ็ดวันนี้ท่านได้ร่วมเดินทางมากับคณะด้วยมาร่วมเป็นเกียรติกับพวกเราด้วยนะครับ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านพันตำรวจเอกชลิตครับที่ท่านได้กรุณาสนับสนุนโครงการนี้นะครับแล้วก็ นะครับอนุญาตให้กับข้าราชการตำรวจครับได้ลงมาปฏิบัติ
ต่อกันที่ร้อยเอ็ดมอบเงินช่วยเหลือผู้ประสบเหตุวาตภัยอำเภอจังหาร เช้าวันนี้นายทรงพลใจกริ่มผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานมอบเงินช่วยเหลือผู้ประสบปัญหาทางสังคมกรณีฉุกเฉินผู้ประสบเหตุวาตภัยในพื้นที่อำเภอจังหารโดยมีคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ดหัวหน้าส่วนราชการนายอำเภอหอการค้าจังหวัดร้อยเอ็ดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม โดยการมอบเงินช่วยเหลือเป็นการบูรณาการการทำงานร่วมกันของทุกภาคส่วนเพื่อให้ความช่วยเหลือแก่ครัวเรือนเปราะบางซึ่งเป็นกลุ่มที่ต้องดูแลสมาชิกในครัวเรือนที่เป็นผู้สูงอายุคนพิการและเด็ก ซึ่งเมื่อประสบเหตุวาตภัยจะยิ่งส่งผลกระทบทำให้ครัวเรือนเหล่านี้มีความยากลำบากเพิ่มมากขึ้นรัฐบาลจึงได้ให้ความสำคัญต่อการส่งเสริม การพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้เปราะบางโดยมุ่งลดความเหลื่อมล้ำให้เข้าถึงบริการและสวัสดิการที่มีคุณภาพอย่างเป็นธรรม ทั้งนี้จังหวัดร้อยเอ็ดได้ช่วยเหลือผู้ประสบเหตุวาตภัยในอำเภอจังหารจำนวน สี่สิบแปด รายตามโครงการร้อยเอ็ดเมืองเกษตรอัจฉริยะ ท่องเที่ยวสร้างสรรค์วัฒนธรรมสร้างมูลค่าสังคมพัฒนาอย่างยั่งยืน
พัฒนาคุณภาพชีวิตครัวเรือนเปราะบางในวันนี้ ซึ่งเป็นผลสืบเนื่องมาจากเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ความเสียหายจำนวนหนึ่งรายได้รับความช่วยเหลือจำนวน สามพัน บาท และตำบลแสนชาติมีครัวเรือนได้รับความเสียหายจำนวนสองรายได้รับความช่วยเหลือจำนวน หกพัน บาทรวมเป็นเงินทั้งสิ้น หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทภัย จะยิ่งส่งผลกระทบให้ครัวเรือนเหล่านี้มีความยากลำบากเพิ่มมากขึ้นจำเป็นที่จะต้องได้รับการ
ท่าน เรืองศักดิ์รัตนโภคาสถิตประธานหอการค้าจังหวัดร้อยเอ็ดท่านธนิตา พัชรกุลสุขรองประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดร้อยเอ็ด ท่าน นายกเทศมนตรี ตำบลดงสิงห์ท่านพฤศจิกาเราก็เพิ่งประสบ ภัยพิบัติในเรื่องของอุทกภัยเสียหายนะครับก็มีอยู่จำนวนสี่สิบแปดครัวเรือนด้วยกันในจำนวนห้าตำบลนะครับก็ เรื่องของ วาตภัย หรือว่าภัยพิบัติที่สงเคราะห์อื่นๆเนี่ยก็จะตามเข้าไปโดยเร็วนะครับจะเป็น ในส่วนของทางอำเภอ ก็ดีกรรมการทั้งสมาชิกก็จะเข้าไปดูแลพ่อแม่พี่น้องในรูปของสิ่งของที่จำเป็นต่อการครองชีพนะครับของสุขภาพพลานามัยนะครับหน่วยงานในส่วน
งานซึ่งเป็นประธานซึ่ง
ตากล้องพร้อมนะคะด้านข้างค่ะขอเชิญผู้บริหารมองกล้องนะคะ พร้อมๆกันนะคะ รับซองค่ะแต่ซองหน่อยค่ะ ครบไหมคะ เหลืออีกคนหนึ่งอ่ะไป ไม่
มองกล้องด้วยนะครับทางนี้ครับ กล้องด้วยนะครับทางนี้นะครับทางนี้นะครับ อ่าโอเคครับผม
มองกล้องหน่อยนะคะ
คุณยายครับผมคุณยายครับนับหนึ่งนับสองนับสามครับ
คุณยายมองกล้องหน่อยค่ะ ยิ้มได้นะคะยิ้มได้
ยิ้มได้นะครับ ครับหมอกล้องครับ คุณยายครับขอบคุณครับหนึ่งสองสามครับ
ให้มอบคู่ค่ะท่านท่านธนิตา
จำได้ละ
ท่านที่สามท่านที่หก ครบนะคะ ถ้าครบแล้วมอบค่ะ
ขออนุญาตนะครับ
ขอเชิญหัวหน้าหน่วยยืนข้างๆคุณชนิตาค่ะ
หนึ่งสองครับ
ท้ายข่าววันนี้ที่มิสแกรนด์ร้อยเอ็ดเข้าพบผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเพื่อขอบคุณที่ให้การสนับสนุนและประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวจังหวัดร้อยเอ็ด วันนี้น้องเนยกัญญากรมิสแกรนด์ร้อยเอ็ด สองพันยี่สิบสาม เข้าพบท่านผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเพื่อขอบคุณที่ให้การสนับสนุน นอกจากนี้น้องเนยได้เชิญชวนเที่ยวร้อยเอ็ดและขอบคุณที่ให้การสนับสนุนด้วยดี พร้อมปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือสังคมและประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวของจังหวัดร้อยเอ็ด โดยจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นเมืองท่องเที่ยวและมีสถานที่เคารพเลื่อมใสศรัทธามากมายอาทิ หอโหวดร้อยเอ็ด บึงพลานชัย วัดประชาคมวนาราม วัดป่ากุง พระมหาเจดีย์ชัยมงคล วัดบุรพาภิราม วัดเหนือ น้ำตกถ้ำโสดา กู่พระโกนาเป็นต้น โดยมีเครื่องแต่งกายที่เป็นอัตลักษณ์และภูมิปัญญาท้องถิ่น คือผ้าไหมลายสาเกต และเป็นแหล่งผลิตข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้ชั้นดี มีชื่อเสียงระดับโลกท้ายนี้ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมข่าวทางช่องกมลเคเบิลทีวี และติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด New ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้ม ดิฉันวิภาวรรณพร้อมด้วยคุณวิเศษทศรีขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ